เมื่อไหร่ล่ะพี่นุ้ย ไม่กับผมว่าไอ้เท่ง อ้อ ไม่หลาบจริงกับเรื่องของกู ไอ้กูหลาบเหมือนกันแหละเท่ง อ่ะ กูออกกูลาวตัวเดียว แกนฟังกูสักเดียวแต่ คือไอ้บ่าวอันว่าง่ากว่ากูออกเก่งจัง เต้นนัดออกกับผมที ที่โรงเรียนนะ ที่โรงเรียนทุ่งคอกควาย โอ้ ที่โรงเรียนทุ่งคอกควาย เออ นัดออกกันสักที พอกูไปเห็นแม่มกล่าวทั้งวัน ไปออกแล้ว ไม่ มันออกกูตั้งไว้แล้ว ว่ามันมา อ่ะ ออกเก่งกว่ากูเลย ไอ้เท่ง
ใช่
มึงไปหลาดมึงซื้ออะไรมั่งไอ้เท่ง
อ๋อ
มึงไปหลาดมึงซื้ออะไรอะมั่งอะ
อ๋อ เออ ลืม เนี่ยมันไม่ได้ซื้ออะไรเต ไอ้นุ้ย
ใช่เท่ง
ไปหลาดสองคนกูเต
ไปทำไร
ไปซื้อของ ไปหลาดสองคนกูที
ไปทำแม่มึงหลาดปิด
อ่ะ